สำนักงานพลังงานจังหวัด สวัสดีครับ ผมหิ่งห้อยจอมพลังจะมาแนะนำให้รู้จักสำนักงานพลังงานจังหวัด ซึ่งก่อตั้งขึ้นในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ในนามสำนักงานพลังงานภูมิภาค สิบสอง เขต ต่อมาเมื่อมีภารกิจมากขึ้นในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จึงได้เปลี่ยนโครงสร้างเป็นสำนักงานพลังงานจังหวัด ให้บริการประชาชนครบทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัด มีพลังงานจังหวัดทำหน้าที่เป็นผู้แทนกระทรวง ทำงานร่วมกับหน่วยงานด้านพลังงานในพื้นที่ แบ่งฝ่ายเป็นฝ่ายบริหารงานทั่วไป กลุ่มแผนงานและยุทธศาสตร์พลังงาน และกลุ่มส่งเสริมและกำกับกิจการพลังงาน ส่วนภารกิจหลักที่ได้รับมอบหมายจากกระทรวงพลังงานก็ได้แก่ กำกับงานความปลอดภัยน้ำมันเชื้อเพลิง เช่น จดทะเบียนผู้ค้าน้ำมัน ส่งเสริมพลังงานทดแทนและประหยัดพลังงาน ประสานชุมชนในพื้นที่ อำนวยความสะดวกการสำรวจและผลิตเชื้อเพลิงธรรมชาติ ภารกิจต่างๆนี้จะจัดทำเป็นโครงการยุทธศาสตร์ในแผนปฏิบัติราชการด้านพลังงานของจังหวัดนะครับ เช่น แผนพลังงานชุมชนร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สนับสนุนระบบสูบน้ำและโรงอบแห้งจากแสงอาทิตย์ ระบบก๊าซชีวภาพ และเตาประสิทธิภาพสูง รวมถึงให้ความรู้การประหยัดพลังงานในอาคารภาครัฐ เพื่อให้เศรษฐกิจฐานรากมีความเข้มแข็งจากภาคพลังงาน ท่านสามารถติดต่อสำนักงานพลังงานจังหวัดได้ตามที่อยู่ในเว็บไซต์ data dot energy dot go dot th หรือสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
พวกเรากระทรวงพลังงาน